มาลุง <laughs> ลุงฟิวขับรถมานะครับเมื่อกี้นี่สงสัยงงนะครับว่าผมมาทำอะไรนะครับ เราก็จะใช้เข่าดันช่วยนะครับแล้วก็หมุนไปตามแรงมันนะครับถ้าไม่ขึ้นก็ต้องใช้ไม้นะครับ เครื่องนะครับ แต่น็อตขาดก็อาจจะไม่ได้อยู่ เบาๆนะครับ นั่น
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถ ของผมนะครับเจ้าคันนี้เลยเนาะ จะเอามาให้มันทำให้มันติดหล่มนะครับผมแล้วก็จะสาธิตการเอารถขึ้นจากหล่มนะครับ ว่า ถ้าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับไป ไถนาอยู่คนเดียวนะครับพ่อแม่ให้ไปไถนาอยู่คนเดียวแล้วรถมันเกิดติดหล่มนะครับแล้วก็เอาขึ้นไม่ได้นะครับก็ ลองทำตามสูตรของผมดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าการเอาขึ้นแต่ละครั้งนี่พื้นที่ดินมันไม่เหมือนกันนะครับบางทีเอาขึ้นเหมือนกันติดเหมือนกันเลย แต่ก็เอาขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าดินมัน บางที่ดินมันเปียกน้ำนะครับมันก็จะ ดินมันจะเหลวๆนะครับมันก็จะไม่หนักแรงเครื่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าบางที่ก็ดิน น้ำแห้งไปหมดแล้วนะครับมันก็จะเหนียวๆนะครับมันก็จะตึงๆนะครับ แต่ละการก็จะมีคล้ายๆกันนะครับผมส่วนใครมี การทำยังไง ให้มันขึ้นเร็วของผมหรือว่าดีกว่าของผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับก็ได้แชร์ประสบการณ์กันไปเนาะ แต่เบื้องต้นก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันจมทั้งสองล้อเลยนะครับแล้วก็สาธิตการเอาขึ้นล้อหนึ่งเอาขึ้นแบบไหนสองล้อขึ้นแบบไหนนะครับก็ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไม้ท่อนเดียวนะครับสั้นๆเท่าศอกก็ได้นะครับแต่ว่าของผมไม่มีนะเท่าศอก ก็มีไม้หน้าสีมายาวด้วยนะครับเป็นไม้สะพานนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะมา สาธิตให้ดูนะครับ นี่คันนี้ก็ ใช้วินหน้า6 นิ้วนะครับ6 นิ้วหลัง10นะครับแล้วก็ รอบจัดนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราใช้รอบต่ำเนาะ นี่ครับ เวลาติดหล่มเดี๋ยวผมจะทำให้มันติดหล่มข้างหนึ่งก่อนแล้วก็เอาขึ้นนะครับ บางครั้ง ติดหล่มล้อเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ก็ได้ นะครับมันอยู่กับสภาพดินนะครับดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ บางที่มีฟาง หน่อยๆดินแข็งๆหน่อยๆก็ล้อเดียวจมมิดขึ้นได้แบบไม่ต้องใช้ไม้นะครับไม่ต้องมีคนยกนะครับ ส่วนบางที่ก็ล้อเดียวต้องใช้ไม้นะครับ ก็เดี๋ยวไปกันดูกันเลยนะครับผม ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาทำเลดีๆนะครับน่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นแบบย้อนแสงนะครับเดี๋ยวจะว่าจะมองไม่ชัดเนาะ ออกมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เอาล้อฝั่งไหนลงก่อนล่ะ เอาเป็น ทางไหนก็ได้เนาะข้าง ซ้ายแล้วกันนะครับ โอ้ มันไม่ได้นะเอาข้างขวาดีกว่านะ จับรถไม่ชนะนะครับ นี่นะ อุ้ยจับรถไม่ชนะ เอาไปให้มิดเลยนะครับ เอา มิดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไม้มาใส่นะครับนี่ก็ มิดแล้วนะ มาลุง <laughs> รถฟิวขับรถมานะครับเมื่อกี้นี่สงสัยงงนะครับว่าผมมาทำอะไรนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับผมจะเอาลงข้างเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองแบบวิธีแบบไม่ต้องใช้ไม้นะครับ เอาแบบวิธีไม่ต้องใช้ไม้ดูก่อนเนาะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ นี่ครับฝั่งนี้ก็ ลงไปแล้วนะครับ มองเห็นหรือเปล่านี่โอ้ แล้วใครจะมาช่วยผมล้างล่ะเอาไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวจะเอาขึ้นเลยนะครับแบบไม่ต้องใช้ไม้ก่อนเนาะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม มาเอาขึ้นแบบลองไม่ต้องใช้ไม้ก่อนนะครับถ้าไม่ขึ้นก็จะใช้ไม้นะครับ ขึ้นหรือเปล่าล่ะ แรงเครื่องนิดนึงนะครับประมาณไม่นิดนึงหรอกก็เอาตามแรงเครื่องของเพื่อนๆได้นะครับ เราก็จะใช้เข่าดันช่วยนะครับแล้วก็หมุนไปตามแรงมันนะครับถ้าไม่ขึ้นก็ต้องใช้ไม้นะครับ สงสัยจะไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่ขึ้นนะครับต้องใช้ไม้นะครับ ลงฟิวตายแล้วทีนี้ เดี๋ยวจะใช้ไม้นะครับ ไม้จริงๆไม่ต้องใช้ยาวมากนะครับของผมนี่มันยาวเกินไปแล้วนะครับก็ไม่รู้จะใส่ยังไงได้ล่ะทีนี้ ใส่ไป อย่างนี้เลยนะครับสั้นๆจะดีมากนะ มีไม้สั้นๆไหมลุงทางนั้น มีไม้สั้นๆไหม ฮะ โอ้ยาวเกินนะครับ มีไม้สั้นๆไหม โอ้ เดี๋ยวไปเอาไม้สั้นๆก่อนนะครับมันยาวเกินไปนะครับมันทำยาก นี่นะครับผมไม้ ตัวนี้ยาวเกินไปนะครับมันทำยากนะครับเอาสั้นๆนะครับดีที่สุดเลย ยัดเข้าไปนี่นะครับ อ้าวติดอะไรอีกล่ะ นี่ครับผมให้มันโผล่มาแค่นี้พอ นี่นะ อันนี้นะครับอย่าให้ไม้มันหักก็แล้วกันนะครับ ไป ก่อนจะเอาขึ้นก็โยกโยกนิดนึงนะครับเพื่อให้ ดินทรายมันหยุด อะไรเขาเรียกอะไรล่ะมันเซ็ตตัวนะครับ โอ้ย ไม้หัก <laughs> ไม้หักนะครับเดี๋ยวเราจะเหยียบไม้ที่เรา ใส่ไว้ที่แรกนะครับ ไม่ได้นะ ฮะ <laughs> ไม้มันยาวนะครับ เอาใหม่นะ เอาแผ่นเดียวนี่แหละ ไม่ต้องกลัวน็อตขาดหรือว่าเฟืองแตกนะครับมันไม่แตกหรอก จะใส่ออกยาวมากนะครับถ้ายาวมากมันก็จะกินแรงเครื่องนะครับ แต่น็อตขาดก็อาจจะไม่ได้อยู่ เบาๆนะครับ นั่น ขึ้นแล้วนะครับ ก็หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้ก็ใส่ไว้ประมาณนี้เลย ถ้าตัวนี้ออกยาวมากมันก็จะกินแรงเครื่องนะครับ บางคันก็ไปไม่ได้นะครับ เราจะประมาณนี้ เดี๋ยว จะทำให้มันติด2ล้อนะครับ ขนาดล้อหนึ่งยังยากขนาดนี้แล้ว2ล้อมันจะขึ้นหรือเปล่าเพื่อนๆ <laughs> ก็ติดตามชม อีกทีเนาะ EP นี้ก็น่าจะเป็น ติดล้อเดียวก่อนนะครับผม ล้อหนึ่ง ติด อีกล้อหนึ่งยังไม่ติด EP หน้ามาดูติด2ล้อนะครับ ว่าผมจะเอาขึ้นหรือเปล่านะครับ คนเดียวนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าไม้นี้มันผุนะมันก็เลย หักไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ขึ้นได้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ฟันล้อด้วยนะจะยากกว่าเก่านะครับ EP 2นี่ เพราะว่ามันไม่มีฟันนะครับ นี่ก็ EP นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผมเวลา น้องๆไปไถนานะครับ คนเดียวแล้วเอาขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันขึ้นได้จริงหรือเปล่าก็เอาไปทำเองนะครับเอาไปลองทำให้ติดดู ก็ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเหนื่อยอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายเนาะถ้าเราไม่รู้หลักการของมันนะครับมันก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปไถก็ต้องถอดผานหรือว่าถอดคาดถอดเทเลอร์ออกก่อนนะครับมันจะได้ง่ายๆเนาะ อ้าวลงฟิวไปแล้วเหรอ ไปแล้วนะครับนู้น ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมตามติดชีวิตไม่ใช่ เจอกันอีกที EP หน้านะครับ ติด2ล้อนะครับ สวัสดีครับ